สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ทอดปลาอินทรีเค็มให้แม่นะคะแล้วก็มีแกงส้ม
ยังไม่อยากโชว์เลย
ปลาทับทิมนะคะปลานิล แล้วก็แกงกะทิ ซื้อมาหมดเลยนะคะ
ก็ยกมาทั้งชิ้นเลย
มีอันนี้อย่างเดียวที่ทอด
เมื่อกี้
ซื้อมาแล้วก็มาทอดเองค่ะ
อยากทานแกงส้มนี้มากกว่าตาย
หอมนี่เป็นยอดมันออกแล้วหนอออกแล้ว
แกงส้มเนี้ยมันไม่ต้องกินผักแก้
ซื้อมาไม่ได้ใช้นะคะ เพราะว่าใช้อย่างอื่น มาทานด้วยกันนะคะ วันนี้ข้าวเช้าค่ะ กิน11 โมงนะคะ วันนี้ <coughs> วันนี้วันไหว้หรือเปล่าคะวันนี้เราก็ไม่ใช่คนจีนเราก็ไม่ค่อย จะรู้เรื่องนะคะพูดผิดพูดถูกอีก
แต่ใส่ชุดแดง
ผู้ใส่ชุดแดงจะเอา แตะเอียใครคะ
ขอแค่กดไลค์ก็พอแล้ว
อั่งเปา
กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กดคอมเมนต์มาพูดคุยกันพอแล้วจ้าดีใจแล้ว ไม่ได้คิดอะไรเยอะจ้ะ
มาทานด้วยกันนะคะ ลมดีมากเลยค่ะ ผัดผักนี้แบบว่า สะอาดมากเลยแม่ซื้อมาอีกแล้วกะหล่ำปี
เนี่ย ขอดูดิปลาอินทรีเขาเป็นไง
แม่เขาคืออยากกินปลาที่แบบว่า
ปลาอินทรีที่มันเป็นชิ้น
เป็นน้ำปลาที่ทอดใส่น้ำปลาที่เราทำแล้วใส่น้ำปลาแต่นี่ไม่ใช่ไงคะ
ไม่ต้องกินกับข้าวต้ม
อันนี้ต้องกินกับพวกใช่มันเค็มมาเนี่ย แต่เราก็ซื้อไม่เคยถูกสักทีนะคะแต่เวลากินก็ไม่ใช่แบบนี้ไง เคยไปซื้อที่ไหนมาไม่รู้แล้วเรามาใส่น้ำปลาแล้วเราก็ <coughs> มันจะอร่อยไงคะ ลมโคตรดีเลยนะคะวันนี้ลมดีมากๆเลยค่ะ11 โมงแล้วลมดี
อันนี้ดอกกระหล่ำ
ลมดีมากค่ะ เช็ดข้างปาก มาทานด้วยกันนะคะ แกงส้มไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
อร่อย
อร่อยคุณแม่บอก คุณแม่ชอบรสแบบหวานๆไงคะเขาก็เลยแบบว่า อันนี้แกงไก่ แม่แป๊วเขาเอาไว้นั่นมาให้ว่าจะทำอยู่ แกงเคย หรือ ไตปลานั่นเองค่ะ แต่จริงๆแล้วไตปลากับแกงเคยนี่คนละแบบกันนะ คนใต้เขาก็ จะรู้นะคะ ตอนแรกว่าจะทำไข่ตุ๋น <coughs> ก็เลยแบบว่าขี้เกียจแล้ว
อร่อย แต่มันเข้ากันนะกับปลาเค็มอ่ะ
อะไรอ่ะ
ต้มอ่ะ
คลิปนี้ขอปิดไปก่อนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กินไปเรื่อยแม่อ๊อด สวัสดีค่ะ